สวัสดีค่ะ น้องชื่อน้องพิไลพันธ์สายสะอาดค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องมินค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์สองห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ ค่ะ น้องเรียนสาขาวิชาพืชศาสตร์ คณะเทคโนโลยีการเกษตร ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะ ความสามารถพิเศษแกะสลักค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ จะมีดังนี้ค่ะ แป้ง แครอท มีด แล้วก็มีดแกะสลัก แล้วก็เขียงนะคะ
คนที่เป็นเนื้อคู่ นั้นจะดูได้ไง จะต้องถามหัวใจ หรือจะต้องถามใคร ต้องหน้าตาเหมือนกัน คล้ายกัน มองตาก็เข้าใจ เจอกันครั้งเดียวก็เหมือนเรา นั้นเคยได้เจอกันที่ไหน สิ่งที่ฉันพูดมา ตรงกับเธอหรือไม่ สิ่งที่ฉันพูดมา ตรงกับเธอเท่าไร จะตรงแค่วันนี้หรือจะวันไหน มันเป็นพรหมลิขิต หรือเป็นเรื่องของใจ โชคชะตาหรือเปล่า หรือว่าเป็นเรื่องใด ต้องหน้าตาเหมือนกัน คล้ายกัน มองตาก็เข้าใจ เจอกันครั้งเดียวก็เหมือนเรา นั้นเคยได้เจอกันที่ไหน สิ่งที่ฉันพูดมา ตรงกับเธอหรือไม่ สิ่งที่ฉันพูดมา ตรงกับเธอเท่าไร จะตรงแค่วันนี้หรือจะวันไหน ในบางครั้งบางทีฉันก็ ไม่แน่ใจที่ฉันถามเธอก็อยากจะรู้เพียงว่าเธอคิดจริงจังกับฉัน ขนาดไหน สิ่งที่ฉันพูดมาตรงกับเธอหรือไม่ สิ่งที่ฉันพูดมา ตรงกับเธอเท่าไร จะตรงแค่วันนี้หรือจะวันไหน สิ่งที่ฉันพูดมา ตรงกับเธอหรือไม่ สิ่งที่ฉันพูดมา ตรงกับเธอเท่า
ค่ะ ค่ะ แล้วนี่แครอทก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่จานพร้อมกับแตง โอเค เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ คืองานแกะสลักค่ะ
สักเท่าไร สิ่งที่ฉันพูดมา ตรงกับเธอหรือไม่ สิ่งที่ฉันพูดมา ตรงกับเธอเท่าไร จะตรงแค่วันนี้หรือจะวันไหน